สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่าเกมเศรษฐี2 Meta World นะตอนนี้ก็เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับ เกมนี้ cross platform ด้วยมีเวอร์ชัน PC ด้วยนั่นเอง เป็นภาคต่อเกมกระดานเศรษฐีออนไลน์ขวัญใจมหาชนที่มาพร้อมกับโลก Meta World สุดล้ำนั่นเอง เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันครับทีนี้ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราเริ่มตั้งแต่สร้างตัวละครหรือว่าสร้างอวตารเลยนะครับตรงนี้มันจะมี preset สำเร็จรูปอยู่นะครับเราจะเอาใครก็ได้แต่เราไปปรับแต่งเพิ่มเติมได้อีกอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราเอาคนนี้นะครับเราก็สามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับไปขั้นตอนถัดไปเลยนะเริ่มแรกนะครับก็จะมีการปรับแต่งในส่วนของตัวน้ำหนักนะครับจะเอาพร้อมเลยนะครับหรือว่าท้วมขึ้นมาหน่อยก็สามารถทำได้เนาะส่วนสูงนะครับเอาแบบนี้ก็ได้หรือว่าสูงไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็ขนาดใบหน้านะครับเอาแบบตัวใหญ่หัวใหญ่แบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเท่ดีนะ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นพวก preset ใบหน้าต่างๆนะครับเราจะเอาแบบไหน เราก็เลือกได้เลยนะครับนี่ประมาณนี้ สมมติว่าผมเลือกแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีพวกสีผิวนะครับเราจะเอาผิวแบบไหน เอาขาวไปเลยเอาคล้ำไปเลยหรืออะไรแบบนี้เราสามารถปรับแต่งตรงนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีสีตาด้วยนะครับชอบสีนี้ไหมหรือว่าชอบสีนี้ก็สามารถปรับแต่งได้เช่นกันเนาะถัดมาก็จะเป็นพวกทรงผมต่างๆนะครับที่เราสามารถปรับแต่ง preset ที่เขามีให้เนาะหมุนได้นะครับดูว่าโอเคหรือเปล่าแล้วก็มีพวกสี ต่างๆแบบนี้นะครับหรือว่าเอาสีดำอันนี้แล้วแต่เลย นะเช่นถ้าสมมติว่าผมเอาประมาณนี้นะครับถัดไปก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าตัวนี้นะครับมันจะเป็น preset สำเร็จรูปนะครับเราสามารถเลือก เสื้อกางเกงแบบไหนมา match กันก็ได้แล้วแต่เนาะอย่างเช่นผมเลือกแค่เนี้ยรู้สึกว่ามันโอเคนะอาจจะเปลี่ยนแค่รองเท้าหน่อย ก็เท่ดี อะไรแบบนี้นะครับเราก็สามารถทำได้หลังจากตกแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเรากดตกลงด้านล่างนะครับแล้วก็ทำการตั้งชื่อตัวละครอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้เลยนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการเล่นให้มาด้านขวาล่างตัวนี้เลยนะครับกดปุ่มเริ่มเกมเนาะแล้วก็พอเริ่มเกมเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของตัวแต่ละระดับนะครับผมในแต่ละระดับก็จะมีในส่วนของตัวจำนวนเงินที่เข้าร่วมที่แตกต่างกันไปนะครับยิ่งระดับสูงๆนะครับจำนวนเงินที่เข้าร่วมก็จะเยอะขึ้นนั่นเองนะครับหรือว่าจำนวนทองนะประมาณนี้อย่างเช่นอันแรกใช้100ทองนะครับอย่างเช่นอันที่2ใช้400ทองนะครับผมเล่นอันนี้อยู่นะครับนะตอนนี้เนาะเราเข้าร่วมใช้เงินประมาณ400ทองนะครับแล้วก็อย่าลืมเอาการ์ดลงด้วยนะครับตัวนี้เราสามารถเอาการ์ดลงได้นะแล้วก็แต่ละการ์ดแต่ละใบก็จะมีความสามารถเนาะหรือไม่รู้จะเอาอะไรลงช่วงแรกก็ จัดวางอัตโนมัติไปก่อนได้เลยนะครับแล้วก็กดเริ่มเกมหลังจากจับคู่ได้อัตโนมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าได้คู่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้จะมีการเลือกการ์ดนะครับใครได้คะแนนมากกว่านะครับก็จะเป็นฝ่ายได้เล่นก่อนอะไรทำนองนี้นะครับผม เราเลือกปุ๊บเราได้เล่นคนที่2นั่นเองท่านผู้ชม ประมาณนี้ นะเดี๋ยวก็รอดูกันเนาะ วิธีการเล่นนะครับใครถึง 12 คะแนนก่อนก็เป็นฝ่ายชนะนั่นเองท่านผู้ชมครับดูกลางจอได้เลยนะก็จะมีคะแนนซ้ายกับขวานะสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินก็จะเป็นของผมนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นการ์ดที่เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับเราจะเลือก12เราก็เลือกแต้ม12อะไรแบบนี้นะครับเราจะเอา6เราก็เลือก6อะไรแบบนี้ได้เลยนะผู้ชมครับอย่างเช่นถ้าผมว่าผมเอา
ตาฉันแล้ว
double 12เนี่ยครับเราก็ทอย 12ไปแบบนี้เลยนะการ์ดตรงนี้มันจะสลับไปเรื่อยๆนะครับ
Double 12 เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
อย่างเช่นถ้าสมมติว่าผมอยากได้ สร้างระยะไกลสมมติว่าผมอยากได้นี้ผมกดซื้อเลยนะครับถ้ามันมาตกตรงนี้เราสามารถซื้อ item ได้
เลือกเมืองที่จะไปได้เลย
นะครับเราก็มาซื้อตัวนี้ เรียบร้อยอะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชม
ตาฉันแล้ว
เราก็สามารถทอยต่อได้นะครับสมมติว่าเราได้6นะครับเราดูนะว่าเราจะไปเมืองไหนนะครับมี6 6 9นะครับ9เรามาตรงนี้ก็ได้อ่ะ ปึ๊บ นี่
9
แล้วก็จะมีการ์ดที่เราเลือกมาเมื่อกี้นะครับมันจะอยู่ตรงนี้เลยท่านผู้ชมครับตัวการ์ดอ่ะถ้าเกรดมันเต็มถึงจะสามารถใช้งานได้การ์ดแต่ละใบเราสามารถแตะค้างที่การ์ดได้นะครับว่า มีความสามารถอะไรบ้างนะครับในแต่ละใบอย่างเช่นตัวนี้สร้างการ์ดลูกเต๋าในระยะ10ถึง12อะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมครับ
11 ตาฉันแล้ว
นี่อ่ะเราเลือกนะครับเรามี3 6ก็ได้นะครับ ไป6แล้วกัน
Double 6
มาครับนี่แล้วก็กดซื้อเลย ปึ๊บเรียบร้อยนะครับตอนนี้แต้มก็จะเป็นของเรานะครับนำอยู่นิดนึง
ตาฉันแล้ว
นะครับแล้วก็ทำการซื้อต่อเลย เราซื้อของเขาก็ได้นะ เขาวาง6ไว้ตรงนี้ใช่ไหมเราซื้อของเขาเลยก็ได้ท่านผู้ชม นี่
ไม่นะ
เรียบร้อยนะครับเราซื้อของเขา ซื้อเรียบร้อย
ซื้อต่อสำเร็จ
ไอ เงินเราก็ลดประมาณนึงเนี่ยครับเราซื้อมาแต่ว่าแต้มด้านขวาบนเราก็เพิ่มเติมขึ้นมานะถ้าไปด่านสูงๆนะครับความยากมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับตัวระดับตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเอง
9 ตาฉันแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราเอา ประมาณ10ไหม ประมาณ10น่าจะพอ นะ10เลย
10
ลงประมาณนี้ก่อน ก็สร้างเลยนะครับนี่ โอ้ แล้วก็ตัวกราฟิกของเกมนี้นะครับ ตอนนี้เป็นแบบ 3D แบบสวยงามเลยนะครับเวลาการสร้างนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับจะเห็นตัวตรงตัวตึกอะไรแบบนี้ค่อนข้างชัดเจนนะ
11
โอเค
ตาฉันแล้ว
เราเอา double ได้ไหม12นะครับจัดไปเลย เดี๋ยวเราเอาการ์ดไอ้ตัวนี้มาใช้ก่อนนี่ใช้การ์ดเลย ปึ๊บ นะ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ทำการใช้ double ก่อน1รอบครับ 10คงไม่ติดอันนี้นะเอ้ยนึกว่าจะตก
Double 12
นี่ครับท่านผู้ชม
ตาฉันแล้ว
ได้7แต้มละอีกนิดเดียวเราก็จะชนะแล้วนะ เรา12โอเคมีโอกาสมาตกตรงนี้
Double 12
นี่ครับสร้างแลนด์มาร์คได้แล้วจัดไป
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
แล้วก็จัด12อีกได้ไหมเนี่ยกลัวมันตก11นะ เอาแค่3ก่อน เพื่อความปลอดภัย
3
เดี๋ยวไปตกทรายตรงนี้เสียเวลา นะครับเฮ้ยคือเกมเนี้ย เราต้องใช้การวางแผนแล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละคนในการเล่นเลยนะครับนะมันต้องคิดนิดนึงนะครับนิดหน่อย เพราะว่ามันมีตัวเลขบอกนะเราจะเดินไปแบบนี้เราจะทำยังไงต่อเราจะใช้การ์ดใน turn นี้หรืออะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับ
Double 2
นี่เขาได้รถไฟแล้วนะ รถไฟ item นี้โคตรดีเลย นะเขากำลังเลือกบล็อกอยู่นะครับว่าเขาจะไปบล็อกไหน นี่เขามาตรงนี้ กลับมา เรียบร้อยนะครับ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวทีนี้นะครับ ผมจะไปที่11แล้วกัน11 12ได้หมดนะครับ
11
นี่ สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่ครับ อีกแต้มเดียวเราก็ชนะเลยท่านผู้ชม
แลนด์มาร์ค
เขาสร้างแลนด์มาร์คแล้ว
ตาฉันแล้ว
เขาน่าจะตามไม่ทันแล้ว เนี่ยเราแค่ไปอีกใบหนึ่งท่านผู้ชม
Double 4
เนี่ยกดสร้างปุ๊บชนะละ เป็นไงครับผม easy ไหมในช่วงแรกนะครับแต่เวลาช่วงหลังๆไอ้แต้มตัวนี้จะเยอะขึ้นนะครับจะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมนี่วิธีการเล่นกันคร่าวๆนะครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเนาะอย่างเช่นในส่วนของตัวการสุ่มตัวละครตรงนี้ท่านผู้ชมครับก็จะมีแต้มตัวนี้เนาะที่เราสามารถสุ่มได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวนี้ท่านผู้ชมครับเราสุ่ม10 ครั้งเลยนะครับก็จะได้ในส่วนของตัวการ์ด skill มานะครับนี่ สุ่มกันเลยครับปึ๊บ มันก็จะออกมาแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับอย่างเท่ หรือใครอยากจะกดสักข้ามด้านขวาบนก็ทำได้นะ นี่ครับ มีสีม่วงอันนึงว่ะกดเปิดเลยปึ๊บ นี่ครับ เป็นของดีอยู่แล้วนะ สำหรับตรงนี้นะผู้ชมครับอันนี้ก็น่าสนใจนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีสุ่มทั่วไปด้วยนะครับตัวนี้ก็จะมีการสุ่มนะครับ10 ครั้งนะครับใช้เงินนะกดสุ่มเลย ผมข้ามเลยนะเฮ้ยมีสีม่วงออกมาด้วยล่ะ ไอ้ ก็โอเคอยู่นะครับ นี่เรียบร้อยประมาณนี้เนาะไอตัวการ์ดพวกนี้นะครับมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมตัวการ์ดพวกนี้จะอยู่ตรงเมนูตัวละครตรงนี้นะครับเราสามารถอัปเกรดพวกการ์ดเพิ่มเติมได้อย่างเช่นการ์ดที่เราได้มาใหม่นะครับมันจะมีคอร์สในการใช้อยู่นะประมาณ5นะครับเราสามารถอัปเกรดได้เนาะมันก็จะมีบอกนะครับว่าตรงนี้นะครับผมมีความสามารถอะไรนะครับแล้วก็ตัวการ์ดแต่ละใบก็มีการอัปเกรดนะครับแล้วก็มีการเลื่อนขั้นการ์ดด้วยนั่นเองนะครับเราจะเอาลงไปใช้ก็แค่ กดเลือกนะครับแล้วก็กดยกเลิกอันนี้ก่อน แล้วก็กดการ์ดที่เราใช้ติดตั้งนะครับแต่ตรงเนี้ย ถ้าคอร์สมันพอมันก็ลงได้นะครับถ้าคอร์สมันไม่พอมันก็ไม่สามารถลงการ์ดได้นะแล้วก็การ์ดตัวเนี้ยมันสามารถเลื่อนขั้นได้ แล้วก็เลื่อนเลย นี่มันได้การ์ดซ้ำมามันก็สามารถเลื่อนขั้นแบบนี้ได้นั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นตัวระบบการ์ดเนาะเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาดูตรงนี้นะครับ Meta Island Meta Island จะเป็นเกาะส่วนตัวที่เราสามารถสร้างในส่วนของตัวตึกไว้ผลิตในส่วนของตัวทองได้นั่นเองคุณผู้ชมครับ อย่างเช่นเราจะสร้างนะเรามาตรงนี้นะครับ เลือกทำการซื้อตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับทำการก่อสร้างทั่วไปนะครับ เราก็เลือกเลยนะว่าจะเอาตึกหน้าตาแบบไหน อย่างเช่นต้องการแบบนี้นะครับ เรากดก่อสร้างเลยนะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับในการก่อสร้างนั่นเองท่านผู้ชมครับ ตัวตึกตรงนี้นะครับผมมันจะมีในส่วนของตัวมูลค่าที่เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ราคาปัจจุบันเนาะตึกแต่ละอันเราสามารถทำการอัปเกรดเพื่อเพิ่มมูลค่าได้ นะกดข้ามเลยเนี่ยเป็นระดับ 3 ดาวแล้วนะครับ มูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ มูลค่าตรงนี้ส่งผลกับในส่วนของตัวการรับเงินนะครับ ตัวนี้เห็นปะ ต่อวันนะครับ ยิ่งมูลค่าเราสูงเท่าไหร่นะครับ เราจะได้เหรียญทองต่อวันนะครับผมนี่ก็จะได้ประมาณ นี้เลยนะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่ Meta World ตัวนี้นะครับที่เป็นการซื้อขายที่ดินจริงๆนะครับเป็นที่ดินที่มีอยู่ในโลกจริงๆอะไรประมาณนี้เนาะเราต้องใช้เหรียญตัวนี้ท่านผู้ชมครับ เหรียญตัวนี้นะครับเราสามารถใช้ในส่วนของตัวคริสตัลตัวนี้สามารถทำการ แลกเปลี่ยนตรงนี้ได้เช่นกันนะครับอย่างเช่นถ้าสมมติว่าผมแลกเปลี่ยนสัก120อะไรแบบนี้นะครับเราก็จะมี120นะครับหรือผมแลกหมดเลยก็ได้ นะผมก็จะมีแต้มประมาณนี้นะครับ 2,000 นะแล้วเราก็เข้าไปในส่วนของตัว Meta World เมื่อเข้า Meta World มาแล้วนะครับก็จะเป็นพื้นที่ประมาณนี้นะครับจริงๆเราไปด้านนอกก็ได้นะครับจะมีแมปเปิดอยู่ประมาณไอแลนด์นะครับแล้วก็ตัวนี้เลยนะครับที่เราอยู่นะครับนิวยอร์กนั่นเองนะครับเนี่ยจะเป็นแผนที่ ในโลกเราจริงๆนะครับเห็นปะแล้วก็ซูมเข้ามาท่านผู้ชมครับก็จะเป็นเมืองนิวยอร์กจริงๆนะ แล้วก็พื้นที่เราสามารถประมูลได้ก็คือพื้นที่สีม่วงๆนะครับจะมีอยู่2แบบเนาะแบบที่มีตึกกับไม่มีตึกนะครับอันนี้ที่ดินเปล่าเนาะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5,000 นะครับใช้แต้มตัวนี้เลยท่านผู้ชมในการประมูลเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นราคาที่ประมาณ 10,000 นะครับแต่ว่าจำนวนคนสมัครนะครับจะแตกต่างกันไปเนาะตัวนี้แพงหน่อยนะครับแต่จำนวนคนสมัครอยู่ที่300ตัวนี้ถูกหน่อยจำนวนคนสมัครอยู่ที่ประมาณ 2,000 นะครับโอกาสได้ไม่ได้อยู่ที่ตั๋วตรงนี้ท่านผู้ชมครับมันจะมีนี่ครับโอกาสจับฉลากได้นะคือเราลงไปเฉยๆนะครับแล้วก็รอลุ้นว่าจะจับฉลากได้เราหรือเปล่านั่นเองนะครับวิธีการหาตั๋วตัวนี้นะครับให้เราทำการเชิญเพื่อนนั่นเองท่านผู้ชมครับมันจะมีกิจกรรมเชิญเพื่อนอยู่เนาะก็ให้โค้ดตัวนี้นะครับให้เพื่อนนะครับแล้วให้เพื่อนมากรอก แบบนี้นะครับเราก็จะได้ในส่วนของตัว ตั๋วนั่นเองท่านผู้ชมครับนี่ แบบนี้เนาะหรือทำภารกิจ mission ต่างๆนะครับรับได้เราก็จะได้ในส่วนของตั๋วมาอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยก็สามารถรับได้อะไรทำนองนี้เลยท่านผู้ชมครับก็ลองเข้ากันมาดูนะส่วนเมนูอื่นเพิ่มเติมนะครับก็จะมีในส่วนของตัว Part Meta World นั่นเองท่านผู้ชมครับตัวนี้เนาะค่อนข้างคุ้มเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะ เล่นเกมนี้ยาวๆนะครับก็ลองดูกันได้นะสุดท้ายนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมอย่าลืมเอาตัวโค้ดไปกรอกกันด้วยนะครับโค้ดจะขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับจะได้รับ 10,000 โกนั่นเองนะครับโค้ดนี้สามารถใช้ได้1บัญชี1ครั้งเท่านั้นนะครับสามารถใช้ได้แต่วันที่19 เมษายนถึงวันที่1 มิถุนายน 2566 นี้เท่านั้นเองท่านผู้ชมครับใครสนใจก็ลองไปกรอกกันได้เลยต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกรอกคูปองกันบ้างเนาะให้เราไปด้านขวาบนนะครับขีด3ขีดเนาะแล้วรูปฟันเฟืองนะครับต่อมาที่บัญชีนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของคูปองตัวนี้นะครับให้เอากดตรงคูปองนะครับแล้วก็จะมีหน้าเด้งให้กรอกโค้ดนั่นเองเนาะวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ใครสนใจเกมนี้ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ